ไปดูบรรยากาศที่ย่านราชประสงค์กันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะบางตาพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องมีการปรับตัว แต่ปรากฏว่าเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ประชาชนก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะคะ ประชาชนไปสักการะศาลท้าวมหาพรหมกันอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ศูนย์การค้าต่างๆ ก็ตรวจเข้มแล้วก็รักษาความปลอดภัยบุคคลเข้าออกเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะบรรยากาศที่แยกราชประสงค์ตลอดทั้งวันนะคะ โดยเฉพาะบริเวณที่ศาลท้าวมหาพรหมมีประชาชนทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะเดินทางไปกราบไหว้สักการะท้าวมหาพรหมอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ท้าวมหาพรหมก็ยังคงปิดคลุมผ้าขาวนะเพื่อให้ช่างจากกรมศิลปากรทำการบูรณะซ่อมแซมองค์ท้าวมหาพรหมที่ได้รับความเสียหาย ส่วนพ่อค้าแม่ค้าค่ะเขาก็ยังคงจำหน่ายพวงมาลัยเครื่องสักการะและนางรำมารำถวายท้าวมหาพรหมตามปกติเช่นเดิมนะท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของทหารและตำรวจโดยรอบพื้นที่ ส่วนย่านการค้าค่ะบริเวณราชประสงค์ทั้งพื้นที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์บิ๊กซีราชดำริหรือว่าเกสรพลาซ่าประชาชนก็ออกมาจับจ่ายซื้อของแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ แต่ว่าการรักษาความปลอดภัยของศูนย์การค้าค่ะจะเห็นชัดเจนเลยว่าเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะมีการตรวจค้นบุคคลเข้าออกแล้วก็รถต่างๆเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ริมทางเท้าเซ็นทรัลเวิลด์เขาก็บอกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีประชาชนมาซื้อของมากยิ่งขึ้นแต่อยากให้รอให้สถานการณ์คลี่คลายแล้วก็ประเทศไทยกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วค่ะ